สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะพาไปดู 5 กองหน้าที่ยิงประตูได้คมทั้ง 2 เท้า ในเกม eFootball 2025 จะมีตัวไหนบ้างเราไปดูพร้อมๆกันเลยครับ อันดับ 5 มาโก้ แวนบัสเทนเวอร์ชัน Epic จากทีม AC มิลาน แวนบัสเทนร่างนี้เป็นศูนย์หน้าสไตล์ Fox in the Box นะครับ เป็นร่างที่มีสปีดค่อนข้างดีครับ จบสกอร์ได้เฉียบคมทั้ง 2 เท้า โดยมีค่าความแม่นยำของการใช้เท้าไม่ถนัดอยู่ที่ระดับ 3 หรือว่าระดับ Very High นะครับ ไม่ว่าจะเหลี่ยมเท้าไหนแวนบัสเทนตัวนี้สามารถจบสกอร์ได้เฉียบคมแทบจะไม่แตกต่างกันเลยนะครับ โดยค่า stat ของแวนบัสเทนตัวนี้ที่ผมอัพนะครับ ก็จะมีค่า Shooting 9 Passing 1 Dribbling 4 Dexterity 12 Low Body Strength 8 แล้วก็ Aerial Strength ที่ 4 นะครับ สำหรับสกิลของแวนบัสเทนตัวนี้นะครับ ผมแนะนำให้หาสกิล Double Touch Long Range Curler แล้วก็สกิล Outside Curler มาใส่เพิ่มนะครับ อันดับ 4 ลอยมาคายเวอร์ชัน Epic จากทีมบาเยิร์นมิวนิก มาคายร่างนี้เป็นศูนย์หน้าสไตล์ Goal Poacher นะครับ เป็นร่างตำนาน patch ใหม่ที่มาพร้อมกับ booster ที่ 2 ที่เราสามารถเลือกใช้ได้ตามสไตล์ของเราเลยนะครับ ร่างนี้โดดเด่นเรื่องค่า Offensive Awareness ถึง 98 ค่า Finishing ถึง 96 และมีค่าระดับการใช้เท้าไม่ถนัดที่ดีมากถึงขั้น Very High ทั้งใช้ได้เป็นธรรมชาติและทั้งแม่นยำนะครับ ถือว่าเป็นจุดขายของตัวกองหน้าตัวนี้เลยครับ ในส่วนของ stat มาคายตัวนี้นะครับ ผมจะ Shooting ที่ 9 Dribbling ที่ 5 Dexterity 12 Low Body Strength 8 แล้วก็ Aerial Strength ที่ 3 นะครับ สำหรับสกิลผมแนะนำให้หาสกิล Double Touch แล้วก็สกิล Through Passing มาใส่เพิ่มนะครับ อันดับ 3 โรเบโต บักโจเวอร์ชัน Epic จากทีมชาติอิตาลี บักโจร่างนี้เป็นศูนย์หน้าสไตล์ Deep Lying Forward นะครับ เป็นกองหน้าที่โดดเด่นเรื่องความคล่องตัว การครองบอลและการจบสกอร์ที่ยอดเยี่ยม บักโจตัวนี้มีค่าพลังความแม่นยำของการใช้เท้าไม่ถนัดอยู่ในระดับ Very High นะครับ ถือว่าเป็นกองหน้าที่ยิงคมไว้ใจได้ระดับต้นๆของเกมนะครับ stat ของบัตโจที่ผมอัพนะครับก็จะอัพค่า Shooting 10 Dribbling 4 Dexterity 12 Low Body Strength 8 Aerial Strength 4 นะครับ สำหรับบัตโจตัวนี้นะครับ สกิลที่ผมแนะนำให้หามาใส่เพิ่มคือสกิล Sole Control แล้วก็ Scissor Fence นะครับ อันดับ 2 ไมเคิลโอเว่นเวอร์ชัน Epic จากทีมลิเวอร์พูล โอเว่นร่างนี้เป็นศูนย์หน้าสไตล์ Goal Poacher นะครับ เป็นกองหน้าสายสปีดที่ทั้งไวทั้งคม stat การบุกและการจบสกอร์ถือว่าสูงมากๆ อีกหนึ่งจุดเด่นของโอเว่นตัวนี้คือการจบสกอร์ด้วยเท้าไม่ถนัดที่ทำได้ดีมาก มีค่าพลังอยู่ในระดับ Very High เป็นตัวที่กองหลังฝั่งตรงข้ามดักทางได้ยากมากๆตัวหนึ่งเลยครับ การอัพค่า stat ของโอเว่นตัวนี้นะครับ ผมจะอัพ Shooting 11 Passing 1 Dribbling 4 Dexterity 12 Low Body Strength 8 แล้วก็ Aerial Strength ที่ 4 นะครับ สำหรับสกิลของโอเว่นตัวนี้นะครับ ผมแนะนำให้หาสกิล Double Touch แล้วก็สกิล One Touch Pass มาใส่เพิ่มนะครับ อันดับ 1 คาร์ลไฮลูมินิเก้เวอร์ชัน Epic จากทีมบาเยิร์นมิวนิก ลูมินิเก้ตัวนี้เป็นศูนย์หน้าสไตล์ goal poacher นะครับ เป็นกองหน้าที่โดดเด่นด้วยความเร็ว และมี AI การหาช่องที่ดีมากๆ แข็งแกร่ง balance ดี จบสกอร์ได้เฉียบคมทั้งซ้ายทั้งขวา และมีระดับการใช้เท้าไม่ถนัดที่ very high ถือเป็นหนึ่งในกองหน้าที่ดีที่สุดในเกมคนหนึ่งเลยครับ การอัพ stat ของลูมินิเก้ตัวนี้นะครับ ผมจะอัพ shooting 10 dribbling 5 dexterity 12 low body strength 8 แล้วก็ aerial strength ที่ 4 นะครับ ในส่วนของสกิลนะครับ ผมแนะนำให้หาสกิล Sole Control แล้วก็ Long Range Curler มาใส่เพิ่มนะครับ นี่ก็เป็นการจัดอันดับ top 5 โคตรกองหน้ายิงดีทั้ง 2 เท้าของผมนะครับ เพื่อนๆเคยใช้ตัวไหนกันบ้าง หรือมีตัวไหนโหดกว่า ลองแนะนำกันเข้ามาได้ในคอมเมนต์เลยครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด sub และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ